12 สิงหาคม เทิดบรมราชชนนี ทรงแผ่พระบารมี ทั่วถิ่นแผ่นดินไทย ทุกสุขของประชา เสด็จมาทรงแก้ไข ส่งเสริมข้าบาทไทย ให้ร่มเย็นเป็นนิรันดร์ ถิ่นไทยในไพรกว้าง พระบาทย่างดำเนินพลัน ทุกไหนไปถึงนั่น ทรงดับร้อนให้ผ่อนเย็น ทรงเป็นพระแม่ไทย ศูนย์รวมใจดับทุกเข็ญ ทุกยากเพียรบำเพ็ญ แผ่เมตตาพระบารมี เฉลิมพระชนมพรรษา องค์บรมราชชนนี จงทรงเกษมศรี เป็นมิ่งขวัญนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางสุดาชื่นบาน ศิลปินแห่งชาติ อุปนายกฝ่ายบริหาร คณะกรรมการและสมาชิก สมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์